สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้อาจารย์ฝนมีสาระกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินระหว่างสามีภริยามาฝากแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะคะ เนื่องด้วยได้รับการปรึกษาเป็นคำถามมาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ปรึกษาเข้ามาทางเพจบอกว่าขอเรียนปรึกษาว่าเขาเนี่ยนะคะได้รับ ที่ดินกับรถยนต์หนึ่งคันด้วยมรดกจากเป็นทรัพย์มรดกของบิดาของเขาตกทอดมาถึงเขา แต่ตอนที่ได้รับที่ดินและรถยนต์มรดกนี้ได้รับมาในระหว่างที่เขาจดทะเบียนสมรสมีคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายก็คือมีสามีเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาอยู่สักระยะหนึ่งเขาต้องการที่จะขายที่ดินแปลงนี้ เขาสงสัยว่าที่ดินแปลงนี้อะค่ะ ถ้าขายแล้วแปลเปลี่ยนเป็นเงิน เงินนี้ เขาจะต้องแบ่งให้กับสามีหรือเปล่า เพราะตอนนี้ค่ะมีข้อถกเถียงกันว่าสามีบอกว่าถ้าได้เงินมาในเมื่อได้มาระหว่างสมรสก็ควรจะเป็นสินสมรสและแบ่งกันคนละครึ่ง แต่ตัวภรรยานั้นมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจว่า ในเมื่อเขาได้มาเพราะเป็นที่ดินของพ่อเขาด้วยมรดกควรจะเป็นของภรรยาคนเดียวหรือเปล่า แน่นอนค่ะ เรามีหลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาอธิบายแล้วก็ตอบคำถามให้ได้คลายสงสัยกันนะคะ ปกติแล้วเราเข้าใจกันทั่วไปว่าทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสย่อมจะเป็นสินสมรสและมีสิทธิ์กันคนละครึ่งระหว่างสามีและภริยา แต่ในกรณีนี้ต้องดูลักษณะลักษณะเฉพาะนิดนึงอะค่ะ ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ได้บัญญัติรองรับประเด็นเกี่ยวกับคำถามนี้ไว้นะคะ ถ้าสามีภรรยาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ทรัพย์สินมาระหว่างสมรส แต่ได้มาโดยการรับมรดก ทรัพย์สินนั้นให้ถือว่าเป็นสินส่วนตัว ต่อให้ได้มาระหว่าง สมรสก็ตาม ดังนั้นที่ดินที่ภรรยาได้ถามว่าที่เขาจะขายนั้นมีสถานะเป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรสแน่นอนค่ะ เป็นสินส่วนตัว ประการต่อมาที่เราต้องพิจารณาแล้วถ้าภรรยาคนนี้ค่ะจะขายสินส่วนตัวที่ได้มาโดยมรดกแบบนี้ แต่ก็ขายในระยะเวลาที่ตนยังมีสถานะเป็นคู่สมรสอยู่คือขายไปในระหว่างสมรส เงินที่ได้มาจะต้องแบ่งให้กับสามีหรือเปล่า มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้บัญญัติรองรับในประการต่อมาว่า ถ้าสินส่วนตัวใดนะคะ ได้ขายเป็นเงินมานะคะ ทรัพย์สินนั้นอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังคงเป็นสินส่วนตัวนี่ก็เป็นคำตอบแล้วค่ะว่าถ้ายังคงเป็นสินส่วนตัวต่อให้ได้มาระหว่างสมรส สามีก็ไม่มีสิทธิ์แบ่ง ทำไมสามีถึงไม่มีสิทธิ์แบ่ง เพราะสินส่วนตัวเป็นของใครก็เป็นของคนนั้น จะแบ่งได้ก็ต่อเมื่อหรือมีสิทธิ์กันคนละครึ่งได้ก็ต่อเมื่อเป็นทรัพย์สินที่เรียกว่าสินสมรสเท่านั้น สรุปคำตอบของคำถามนี้ก็คือที่ดินมรดกต่อให้ได้มาระหว่างสมรสที่ดินแปลงนั้นก็ยังเป็นของภรรยา และต่อให้ภรรยาขายไปในระหว่างสมรสเงินนั้นก็ภรรยามีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ถ้าหากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันเก็บไว้หรือแชร์แบ่งปันให้กับคนรอบข้าง แล้วอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของอาจารย์ฝนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ